คนแรกพีพีกฤษฏ์ ตามมาด้วยน้องมาร์ค ปิงปองธงชัย และ BUS Because of You I Shine เหล่าผู้กล้าเดินมาพร้อมความกล้า โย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  สวัสดีครับ
ฮัลโหลอุ้ยโอ้ยไม่ดังเยอะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
ย่าย่า
ยาวยาวอาฮะโย
ย่าปิงปองมาเลยจ้ะมาจ้ะ
ยาว
คุณขยับมา ขยับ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 เข้ามาสิขยับเข้ามาหน่อยจ้ะ โอเค
มีที่เหลือแล้วเต็มพอดีเลยค่ะอุ๊ย
เห็นไหมล่ะพวกเราซ้อมมาแล้วว่าพวกเรายืนกันพอดีแน่นอนนะครับขอเสียงกรี๊ดต้อนรับแขกรับเชิญของเราทุกคน
ถูก
ทุกคนจ๋านี่คือทีมเหล่าผู้กล้าของเราซึ่งวันนี้แต่ละคนเนี่ยพกพาความมั่นใจมากล้ามากไม่เชื่อดูสีผมปิงปอง
นี่ล่ะ
มันกล้าสุด
ใช่แล้วเด็กๆเดินมาเนี่ยกำลังทำเพลงอยู่ทำเพลงป๊อปปองกูลเหรอ
อ้าว
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ป๊อปปองกูลจ้าฉันแจ็คแฟนฉัน
หวา
คน
ปิงปองจ้า
คนละคนจ้าวันนี้ผีกับปิงปองอะไรน่ากลัวกว่ากัน
เมื่อกี้บอกน้องแล้วบอกจินแล้วบอกว่าจินแบบพี่ผมกลัวมากนะ
ว่าอะไร อ๋อจินวุกลัวเหรอ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลุงจะปกป้องจินเอง
ใช้คำว่าอะไรนะลุง
ลุง จินดูหน้าพี่ไว้นะ
จ้ะ
นี่แหละจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดแล้วในค่ำคืนวันนี้
เอาล่ะงั้นให้แต่ละคนแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าจ้ะเริ่มที่พีพีเลย
สวัสดีครับพี่พีครับ
ต่อจ้ะ
อ๋อ
บัสจ้ะ
บัสเป็นเป็นวงไหมฮะหรือว่าไงดี
มาครับมาเป็นวงเป็นวง
ยุรับยุรับ
Seven eight nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
Yeah รายคนด้วยได้ไหมจ๊ะ
นะครับ Khunpol บัสครับ มาคริสบัสครับ
Yeah เน็กเสียงเป็นอะไร
เสียงแหบ
วันนี้เราจะทำเสียงนี้สู้ผีเหรอ
ได้เดี๋ยวจะดูพี่มาร์ค
ได้ได้ มาร์คจ้ะมาร์คมาร์ค ไว้
ติดมาครับ
มาร์คเราเจอเด็กเราอย่า drop เราไม่ drop สิวันนี้เราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับผมมาร์คภาคินครับผม
เย้
สวัสดีครับปิงปอง สิบล้อครับ
เออสวัสดีครับ
บัตรไม่พอ
วันนี้ปิงปองชายแท้ครับ
วันนี้ปองชายแท้ครับเดี๋ยวปกป้องน้องๆหลานๆเอง
นี่แหละนะครับเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวถามน้องๆก่อนเลยนะครับแฮชแท็กของเราวันนี้คืออะไร Peemwasu แฮชแท็กของเราคือ
แฮชแท็กของเราคือสองทุ่มเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้า
นี่ไง
เอ๊
ถ้าใครจะไม่ได้เรามีบทเพลงพร้อมไหมเราจะร้องให้ฟังหนึ่งสองสามสองทุ่มเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้าสองทุ่มเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้าเฮ้สองทุ่มเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้าสองทุ่มเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้าเห็นไหมมันร้องเพลงได้มันต้องจอยแบบนี้นะครับทีนี้ครับอยากให้ถ้าน้องไทยชวนทุกคนในการปั่นแฮชแท็กนี้หน่อยสิลูก
ใช่ ใช่
ครับผมก็อย่าลืมไปเล่นแท็กนะครับผมสองทุ่มเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้ากัน
เออ ใช่
ปั่นกันเยอะๆนะครับผมไม่ใช่จักรยานนะแท็กแท็ก ไปดีกว่า
รัก รักไทยแค่ไหนไปลงที่แฮชแท็กเลยสองทุ่มเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้าเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปอ่านกันเนาะน้องมาร์คเนาะ
ครับผม
ใช่แล้วนะครับเอาล่ะช่วยกันติดเลยครับสองทุ่มเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้ากันเยอะๆนะแล้วก็อย่าลืมนะสองทุ่มนี้ถ้าไม่อยากโดนหลอกเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้าได้เลยนะจ๊ะเอาล่ะทุกคน อยู่พร้อมกันไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พีพีพร้อมไหม
พี่พร้อมมาก
ถึงแม้วันนี้เราจะมาคนเดียว
เรามาคนเดียวเหงามาก
อุ้ย
ก็ยังดีมี Khunpol อยู่เป็นเพื่อน
ระวังนะเราอะระวังเขาโกรธนะ
แล้วก็ยังมีมาคริสซี่
อ่า
ไหนจะน้องไทย
อ่า
ไทยอยู่คนละทีมไม่ใช่เหรอ
เอาล่ะวันนี้จ้าสิบห้าคนตรงนี้พวกเธอคือเหล่าผู้กล้าที่จะไปทำภารกิจ ปลดปล่อยดวงวิญญาณอาถรรพ์ที่มันถูกกักขังอยู่ในนี้ วันนี้ครับสิบห้าคนเราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มละห้าคนเลยนะครับทุกกลุ่มจะต้องทำภารกิจให้เสร็จภายในเวลาสิบห้านาทีเท่านั้น
ครับ
กลุ่มไหนทำภารกิจเสร็จเร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะส่วนอีกสองกลุ่มที่แพ้จะต้องถูกลงโทษอย่างสาสมแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันจะสาสมขนาดนี้ คุณกลัวไหมพี่พี
หนูชอบโดนลงโทษ
อ่าพี่ปองกลัวไหม
กลัวค่ะ หนูเปราะบาง เปราะบางอย่างเราจะไปสู้เท่ๆอย่างพีพีได้ไงล่ะ
เออพอดีเขามาเป็น feel แบบตัวเล็กยังไงเรา
มากับเพื่อนๆวันนี้มากับเพื่อนๆ
แต่แต่จริงนะเมื่อกี้พีไม่ต้องตอบอะไรแค่สายตาที่มองเขาก็ตอบทุกอย่างแล้ว
โอ้ย
อุ้ยล้อเล่
โอ้ย
นพี่ปองเราล้อเล่นนะเราล้อเล่นนะรักเธอนะนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาแบ่งกลุ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยเราจะแบ่งมาแล้วนะครับโดยทีมที่หนึ่งของเราเตรียมทีมเลยปิงปองเธอเป็นผู้นำ
มาคริสมองเราทำไม
อยู่แล้ว
อยู่แล้วความสวยขนาดนี้มันต้องมา
มาค่ะ
เธอมันต้องเลิศ
เลิกผีก็กลัวมาเลย
เออถามจริงกลัวผีไหม
ผีหลอกมาหลอกกลับค่ะไม่โกง
แกตรงนี้แต่ละห้องน่ากลัวมากนะฉันพูดเลย
ฟังนะเราอย่าไปกลัวคนทั้งนั้นนะคะ
อ๋อลองดูนะ
จริง
ทีมหนึ่งครับนำทีมโดยปิงปองและมีจินวุคพีมอารันและเน เอาล่ะไปรวมกลุ่มกันเลยจ้ะพี่ปิงปองยืนกลางหน่อยยืนยืนยืนอยู่โอเคโอเคอ่ะรวมรวมรวมโอเค
มาจ้ะมาจ้ะมาจ้ะ นี่ล่ะ ลุงลุงของทีม
โอเค ต่อไปจ้ะทีมที่สองมาร์คจ้ะเป็นหัวหน้าทีมนะจ๊ะ
ครับผม
โอเค มาร์คมาร์คไปยืนตรงกลางนี้ได้เลย
ได้เลยครับ
มาร์คนะครับที่มาร์คจะประกอบไปด้วยไทยจังเอเอและคอปเปอร์ ไหนลองรวมพลังสิทีมนี้รวมพลังหน่อยหนึ่งสองสามเฮ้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 
เอายังไงดี น่ากินเลยครับ เอานี้มีแบบอยากเป็นบัสวันนี้วันหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ก็ because of you ปุ้มทีหนึ่ง because อะไรนะ ปุ้ม because of of you I shine อ่า
ไอใช่
มาหนึ่งสองสาม Because of you I shine
มันเลิศมันเลิศแล้วขอเสียงกรี๊ดจ้ะ
เพราะเพลงไม่ค่อยพอ ครับผม
มันปังมันปึ้ง
ที่ผมนำด้วยหน้าตาอยู่แล้ว เน้นเน้นเน้นสายประกอบ
ใครเขาจะไปเถียงได้หลักฐานอยู่ทนโทษขนาดนี้และทีมสุดท้ายนำทีมโดยพีพี
ครับผม
จะประกอบไปด้วยขุนมาร์คภูและฮาร์ท Khunpol นะครับน้องมาร์คคริสนะครับมี Phutatchai แล้วก็น้องฮาร์ทก็คือสี่คนริมนี้นะครับมีความพร้อมขนาดไหนครับคุณพีพี
เอ่อบอกเลยว่าทีมเรามีมาคริสถือว่าถือว่าเป็นตัวเต็ง
นี่ ตัวเต็ง
ตัวเต็งสุดๆ และมีภูทัชชัยอีก
มาร์คคริสกลัวผีไหมจ๊ะ
กลัวนิดหน่อยครับ แต่ว่าผมชอบชนะมาก
เออ เรามันเลือดนักสู้
ครับผม
เราจะไม่ยอม
ไม่ยอมอยู่แล้วครับ
เราจะสู้ยิบตาเหรอ
เอ้ยมาร์ค
ลดว่ะ
มองพี่ไหมมาร์ค คือมาร์คคิดในใจว่าวันนี้มันมีมาร์คสองคนแหละ
เออ
แต่มาร์คสองคนมันอยู่ทีมเดียวกันไม่ได้ไง
มาร์คสองคนมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้หรอกนะ
ใช่มันต้องเหลือแค่คนเดียววันนี้แหละ
วันนี้เดี๋ยวต้องลุ้นกัน
ครับผม
ว่ามาร์คไหนจะเป็นผู้ชนะกันนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับหลายคนสงสัยแล้วว่าเราจะทำภารกิจอะไรถูกไหมเราจะไปเจอกับอะไรเดี๋ยวพี่อ๋องจะ
ถูกต้อง ครับ
spoil ทุกคนเองว่าภารกิจของแต่ละห้องเนี่ยคืออะไรกันบ้างทุกคนตั้งใจฟังนะจ๊ะทีมที่หนึ่ง ทีมที่หนึ่ง
ทีมที่หนึ่ง
ค่ะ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 
คุยเพลินคุยเพลินอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ฉันชอบที่เธอกำลังคุย feel feel คุยกับ
กำลังคุยว่าแก
คุยกับแม่ซื้ออะเธอ
เป็นสถานะให้น้องๆไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอะ
ทางนี้ก็กลัวแม่ทีมโคตรกลัวเลยอ่ะเราเป็นเก่งเมื่อกี้
เธอ ทีมของเธอนะจ๊ะ
จ้า
จะต้องไปห้องที่มีชื่อว่า ผีนางรำ
ว้ายฟังนะเจอนางรำเหรอฝั่งนี้อ่อนช้อยอ่ะลองดูตั้งวงลำไปจ้า
ผมรำกับ
จ้า นั่นนอนนั่นนอนนี่น้องน้อยนี่นอนนี่น้องน้อยลำสู้ผีค่ะ
ขอให้เป็น feel ระนาดแทนหน่องนิงน้อยได้ไหม
ได้
เต็งเต็งเต็งได้ไหม
ได
อย่าหน่องนิงน้อยเลยนะครับห้องผีนางรำภารกิจคือช่วยให้เธอหลุดพ้นจากห้วงเวลาแห่งความเศร้า
้ ได้
เรื่องราวมันคือ นางรำ
กลัวแล้วเนี่ย
พี่ปอง
ไม่ไปแล้ว
อย่าเพิ่งฟังเรื่องราวก่อน
จ้า
ฟังเรื่องราวเผื่อจะดีขึ้น
ดีมาก
นางรำคนหนึ่งถูกจ้างวานให้มาทำการแสดงภายในห้างแห่งนี้ณเวลาสองทุ่ม แต่ทว่าเกิดอุบัติเหตุทำให้นางรำผู้นั้นเสียชีวิต ด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่ว่าเธอยังต้องรำทำให้วิญญาณไม่ได้ไปไหนและติดอยู่ในห้วงเวลาที่ไม่สามารถเดินต่อไปได้ เหล่าผู้กล้าทั้งหลายต้องไปช่วยปลดปล่อยวิญญาณของนางรำให้ได้ทำการแสดงนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
เออ
คือรำเป็นวงเหรอ
เจอนางรำทำไง
จะรำสวัสดีจ้า
อ่า โอเคนะจ๊ะ
มือยังไม่ค่อยอ่อนนะเนี่ยยังมือยังไม่ค่อยอ่อนนะ
อ่ะ อย่าไปว่านางรำเขาจ้านะจ๊ะทีมที่สอง คุณจะไปที่ห้องห้องเสื้อแห่งความตาย ความฝันที่ไปไม่ถึงภารกิจคือการช่วยปลดปล่อยวิญญาณผีเจ้าสาวเพื่อให้เธอได้แต่งงานตามที่ใจหวัง
เออจีบเลย
ทีบเลย
จีบเลยมาเจอผี
ใครจะเป็นเจ้าบ่าวไปล่อผีเจ้าสาวออกมา
นี่อ่ะมีทั้งหลายคนให้
ฉันชอบไทยที่ชี้ไปที่มาร์กเลย
ให้เจ้าสาวเลือกเลยเอาใคร
ก็คือโยนเลย
ครับผม
นะครับ storyline คือณห้องเสื้อแห่งหนึ่งมีว่าที่เจ้าสาวมาลองชุดสวยงามมาก
ว้าย
เธอต้องการชุดตัวนี้แต่เนื่องด้วยเงินที่มีอยู่นั้นไม่พอที่จะซื้อชุดแต่สุดท้ายเธอก็ไม่สามารถครอบครองชุดเจ้าสาวแล้วก็ตรอมใจตายในที่สุดด้วยความเครียดความแค้นที่เธอไม่มีเงินเธอถึงมาสถิตในห้องเสื้อนี้เพื่อหลอกหลอนผู้คน
เอางี้พวกเรา
กลัวไหม
รวมตังค์กันเราซื้อเสื้อให้เจ้าสาวไหม
อย่าไปแก้วิธีนั้นแล้วกันก็คือไปช่วยเขาปลดปล่อยหน่อยเดี๋ยวไปดูซิว่าอาภารกิจมันต้องทำอะไรบ้างหนอ
เรารวม ไว้เจ้าสาวได้ครับ แต่ทีมผมว่าผมเช็คเมื่อกี้แล้วว่าใครกลัวผีบ้าง
ครับ
จ้ะ
คือผมเนี่ยกลัวผมพูดเลย
อ่าฮะ
ถามไทยไทยก็กลัว
จ้ะ
จั๋งก็กลัว
เออ
คอปเปอร์กลัวไหม นิดนึงแต่เอเจเอเอเอไม่กลัว
เอเอไม่กลัว
เอเอไม่กลัว ให้เอเอนำหน้า
ได้ แล้วถ้าเอเอนำหน้าช่วยตามเขาด้วยนะไม่ใช่ปล่อยให้เอเดินคนเดียว
ให้เอไปแต่งงานกับผีอะ
เออ
เฮ้ย
นี่ส่งเอเอแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมดูเตรียมดูซิว่าเจ้าสาวมันยังไงนะเนี่ย
เออหล่อด้วย สบายมาก ครับผม
ห้องที่สามทีมสุดท้ายคุณโอเคไหมคุณตั้งใจฟังนะคุณจะต้องไปห้องอาถรรพ์กุมารทอง
อุ้ย
เธอจะส่งใครไปสู้กับกุมารพีพี
เอ่อต้องเป็น Phutatchai
เพราะอะไร
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชุดเป็นกุมารแล้ว
ดีเลย happy ห้องอาถรรพ์กุมารทองกับเครื่องเซ่นไหว้ที่หายไปคุณต้องไปตามหากุมารทองทั้งหกเพื่อให้กิจกรรมเนี่ยกลับมารุ่งเรืองให้ได้นะครับภายในร้านของเล่นแห่งหนึ่งเคยมีกุมารทองจำนวนหกตนคอยส่งเสริมการค้าขายให้ร้านค้าแห่งนี้เนี่ยเจริญรุ่งเรืองแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่มีคนใส่ใจเหล่ากุมารทองเหมือนเช่นเคยร้านของเล่นนี้เลยเกิดอาถรรพ์ปริศนาทำให้ไม่มีใครกล้าจะเข้ามาภายในร้านเพราะกุมารทองคอยหลอกหลอนทุกคน นี่คือเรื่องราวของแต่ละกลุ่มที่ต้องทำกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับ นอกจากเราจะพาทุกคนไปแก้คำสาปกันแล้วเนี่ยเรามีของรางวัลมาแจกทุกคนด้ว
เย้
ย เราจะมีตุ๊กตาแล้วก็พวงกุญแจนะครับ น้องลาสเนี่ยมอบให้กับทุกคนวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับลายเซ็น Lazada Family น้องพีพีและน้องบาสจำนวน หกสิบห้า รางวัล ย้ำนะทุกคน หนึ่งตัวเนี่ยตุ๊กตาหนึ่งตัวจะมีลายเซ็น น้องพีพีหรือว่าน้องๆในบัสเนี่ยแค่หนึ่งคนเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยตัวหนึ่งจะมีแค่หนึ่งลายเซ็น แต่ น้องๆศิลปินทุกคนที่เป็น Lazada Family เนี่ยคนหนึ่งจะมีสิทธิ์เซ็นได้ ห้า ตัว ดังนั้นเราเลยแจกกัน หกสิบห้า ตัววันนี้นะครับ ทุกรางวัลเนี่ยเราจะแจกไปพร้อมกับของขวัญสุดพิเศษ Lazada เก้าสิบเก้า เลยนะจ๊ะกติกาง่ายมาก เข้าไปใน X Lazada Thailand ครับ แล้วก็แคปซีนที่ชอบในไลฟ์นี้เนี่ยแล้วก็ไป reply ใต้โพสต์หน่อยหนึ่งแล้วก็บอกเหตุผลว่าอยากได้ลายเซ็นของใคร นี่น่ารักมากๆเลยอ่ะ อันนี้คือตุ๊กตาน้องลาสแล้วอันนั้นก็คือเป็น
ครับผม
feel ว่าพวงกุญแจ
เป็นพวงกุญแจ
มีลายเซ็นเรียบร้อยนะครับ ไปบอกหน่อยนะจ๊ะว่าซีนนี้ชอบแล้วก็อยากได้ลายเซ็นของใคร แล้วทำไม เก้าสิบเก้า นี้ถึงต้องเปลี่ยนมาช็อป Lazada ติดแฮชแท็กของเราด้วยแฮชแท็กของเราคือ สองทุ่มเปลี่ยนมา Lazada เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม X ของ Lazada Thailand กันด้วย เล่นได้เลยตั้งแต่วินาทีนี้ยาวไปจนถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาทีครับ เหตุผลไหนโดนใจที่สุดนะครับ รับไปเลยนะจ๊ะ รางวัลของเราเราแจกกันทั้งหมด หกสิบห้า รางวัลปรบมือ อย่าลืมพาพวกเรานะครับ ขึ้นอันดับหนึ่งเทรนด์กันด้วยนั่นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเทรนด์แฮชแท็กของเราคือ สองทุ่มเปลี่ยนมา I love you เอาล่ะ ตอนนี้แบ่งทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Lazada เก้าสิบเก้า ของเราจะเริ่มตอนกี่โมง สองทุ่มเอาล่ะ ไหนแต่ละทีมอยากซื้ออะไรใน Lazada เก้าสิบเก้า นี้ให้ทีมตรงข้ามบ้าง ทีมของคุณปิงปอง คุณอยากซื้ออะไรให้ทีมตรงข้ามของคุณ
คือดูทรงแล้ว
อ่าฮะ
ซื้อให้ทีมตัวเองนะ
ทำไมคุณไม่ซื้อแบ่งปัน ทำไมคุณไม่แบ่งปัน
คือ คือเส้นเรื่องมันน่ากลัว
อ่าฮะ
แล้วมันก็ดูน่ากลัวกันหมด
เออ
แกกลัวเหรอแกกลัวไหม
กลัว
เนี่ย
เออ
นี่ก็กลัวนี่ก็กลัวกลัวปะ
ไม่เท่าไหร่จ้ะ
กลัวมาก
เฮ้ยทำไมเสียงมันเป็นเต้าอ้อนอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ สงสัยต้องซื้อยาดมมาให้ทีมตัวเอง
เออซื้อยาดมเหรอ
ซื้อยาดมวันนี้เหมาเลย
โอเค หนา
เหมาแพ็คเลยแจก
ครับทีมพี่มาร์คละครับพี่มาร์คจะซื้ออะไรให้ทีมตรงข้ามหรืออยากซื้อให้ทีมตัวเอง
ครับ ซื้อให้ทีมตัวเองครับเป็นชุดสูทครับ
ซื้ออะไรดีครับ เออ
ก็จะเป็นเจ้าสาวไง
โอ้ย
ก็คือชุดเจ้าบ่าวรอเลย
เป็น feel ชุดทักซิโด
ทักซิโดรอเลยเผื่อเจ้าสาวชูได้
นะครับ โอเคได้เลยเผื่อชุดนะครับเอาล่ะทีมสุดท้ายทีมพีพีละจ้าหนูจะซื้ออะไรให้ใครไหม
ครับผม
ถูซื้ออะไรดีลูก
ซื้อซื้อผ้าปิดตาแล้วกัน ผ้าปิดตา
เพราะอะไรซื้อให้ใครอันนี้ซื้อให้ใคร
ซื้อซื้อให้จินวุคแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเขาร้องไห้
โอ้ ซื้อให้จินวุคแล้วกันนะคะเพราะกลัวจินวุคร้องไห้จินวุคร้องไห้ง่ายเหรอครับ
อ๋อ ครับไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับปกติไม่ได้กลัวขนาดนั้น
ครับ อ๋อโอเค
วันวันนี้ทำใจมาแล้วว่าต้องเจออยู่แล้วก็เลยเอาใจที่แบบเข้มแข็งมาด้วย
แน่ เขาเอาใจที่เข้มแข็งมาดังนั้นผ้าปิดตาอาจจะไม่ต้องนะจ๊ะอ่านะครับเอาล่ะอย่าลืมด้วยนะชอบใครเชียร์ใครทีมไหนอย่าลืมเข้าไปพิมพ์แชร์ moment กันด้วยนะครับทุกคนจ๋า cap scene ที่ชอบแล้วก็อย่าลืมมาถ่ายใต้โพสต์หรือใครอยากจะแชร์ moment ก็ติดแฮชแท็กได้เลยติดแฮชแท็กได้เลยนะครับสองทุ่มเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้านะจ๊ะตอนนี้พร้อมไหมครับทุกคนครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมครับทุกคนครับ
พร้อมครับ
ทีมหนึ่งเชิญไป standby จ้ะ
เจอเลย
อ่า
เจอเลยเอาจริงปิงปองทุกคนปิงปอง
โชคดีครับ
ฮะ
กลัวจริงจ้า
<laughs> จริง
ปิงปองกลัวจริงจ้าดูออกจ้า
หลานบอกหลานกลัวฉันกลัวกับหลานอีกจ้ะ
ใช่จ้าปิงปองกลัวจริงนะจ้า เออ เอาล่ะระหว่างที่ทีมหนึ่งไป standby กันเนี้ยนะครับเราจะพูดคุยกันก่อนนะคะเจ้าสาวตัวนี้ครับ
คือทีมผมเนี่ยต้องบอกว่ามีหลาย character หลายสไตล์อย่างไทยนี่
อืม จ้ะ อา character ไหนบ้าง
นี่แฟนหนุ่มวัสดุอยู่แล้ว
อ๋อฮะ
อันนี้คือหล่อนำเลย
หล่อนำ
ก็คือเดี๋ยวให้แบบเอาหน้าตาใช้หน้าตาเลย
มันจึง
อันนี้ความเท่
อ๋อฮะ
เดี๋ยวให้แรปจีบเลย
เฮ้ย
นี่เอพูดน้อยต่อยหนักพูดน้อยพูดน้อยแต่หมัดคุกปากปากปาก
เออมันแบบ
ให้เดินนำปุ๊บถ้าผีหลอกอะไรเดี๋ยวให้ฉกผีเลย
<laughs> เธอเธอจะชกวิญญาณเหรอ
อ้าวดีเลยครับ
ฉันสงสารผีแล้ว
ส่วนคอปเปอร์
จ้ะ
สายหวาน สายอ้อนคือเดี๋ยวให้แบบว่าทำหน้าแบบว่าอย่าหลอกผมเลยครับอะไรอย่างงี้
ฟิล หนึ่งสองสามผีมา
ให้คอปเปอร์อ้อนเลย ผีมาปุ๊บ เอ๊
อ่า
สักทีหนึ่ง
แล้วถ้าเอเอเป็นยังไงนะเอเอเป็นยังไงนะ
เอเอนิ่งๆแล้วบอกว่า
ถ้าผีมาหนึ่งสองสาม
บอกผมไม่เล่นนะครับ
อ๋อ
เออแบบนิ่งนะผมไม่เล่นนะฮะ
แก เอเอคุยกับผีนะ
ไอทีถ้ายังไม่ชัด
เอเอไก่เกียเอเอฟิวไก่เกีย
สมมติ สมมติเจอผีปุ๊บ
หนึ่งสองสามผีมา
ผมไม่เล่นครับ
เออ
อย่าตลกอย่าตลกไม่เล่น
บอกผีเลยไม่เล่น ไม่เล่น
อ่า
อย่ามายุ่งกับฉัน
ต่อ ต่อไปเดี๋ยวให้พักก่อนเดี๋ยวให้คิดแรปสักหนึ่งบาร์
เออ
เดี๋ยวให้พักก่อน
พักก่อนไทยเจอผีหนึ่งสองสามบึ้ม
ใช่ ปึ๊บเอ้า
หลบเลย
ไปไปเพื่อน
ฟิลหลบหลังสั่งเลย
หลบ
หลบเลย
กลัวกลัวผีจะชอบไงก็คือหลบเออ
อ๋อกลัวผีจะประทับใจเราไม่คิดจะใช้หน้าตาของเราเป็นแบบจุดผูกมัดหรอครับพี่ไทย
ไทย คือไทยเขาใช้เทคนิคไงคือถ้าปุ๊บผีจีบปุ๊บง่ายไป
อ่า
แอบให้ผีได้แบบเอ้ย เล่นเหมือนหนังอินเดียแบบว่าหลบหลังเพื่อนอะไรเงี้ย
ยื้อเป็น feel ยื้อยื้อ
ยื้อ ไป feel แบบว่าหลอกหน่อย
โอเค
อ่า
จังหนึ่งสองสามผีมาไป
โย่
Yo check check it out yeah สองทุ่มเปลี่ยนมา Lazada เก้าเก้า yeah check it out yo yeah
เอาแป๊บ
ฮะ
พี่พี่แรปเลยดีกว่า
อะไรนะ พี่ให้พี่รับแทนเลยเหรอ
เอาแทนเลยครับผม
หนึ่งสองเจอผีไป
แล้วสองทุ่มเปลี่ยนมาลาซาด้าเก้าเก้าครับ
เออ
เออ
เปลี่ยนมาด้วยนะ
บอกผีเลยว่าโทษนะถ้าเธอไม่อยากโดนผีตนอื่นหลอกย้ายมาลาซาด้าเก้าเก้าจ้ะอืมนะครับเลิศแล้วเธอไม่ได้ทำอะไรหรอ
ขายของ นี่แหละ ครับผม ผมเหรอ
เออ
ก็ให้น้องๆทำผม
เอาล่ะทีมคุณพีพี
ครับ
วางแผนยังไงบ้างกลยุทธ์ในการที่จะไปสื่อสารกับกุมารทอง
เออสื่อสารกุมารทองพี่ไม่รู้แต่ว่าถ้าพี่เจอผีพี่จะไปหลบหลัง Khunpol นิดหน่อย
อ่าหนึ่งสองสามผีมา
อะไรนะ
มันเวอร์มา
ตอนนี้เราทำไปก่อน
มันเวอร์มา
เราทำไปก่อนทีมนู้นดูเปิดใหญ่ไง
เออ
สองทุ่มแล้ว
เล่นไปก่อน
ใช่
เล่นไปก่อน
แต่ว่ามาทีมนู้นนะเราไม่เราไม่กลัวเธอหรอกนะ เฮ้ย
ทำไม
ไม่รู้พูดพูดไปก่อน
พูดไปก่อน เอาล่ะ ดังนั้นต้องเตรียมตัวนะ มาคริส หนูเคยคุยกับกุมารไหมลูก
ยังไม่เคยครับ
วันนี้ต้องลองนะคะ โอเคไหมลูกได้ครับเต็มที่เนาะ
แล้วถ้าหนูเจอหนูจะพูดกับเขาว่า
ถ้าเจอผีหนึ่งสองสามกุมารทองมาปึ้ง
คุยกับพี่พีพีให้หน่อย
<laughs> ให้ไปคุยกับก็คือ
แปลว่าอะไรอะมาร์ค
ก็คือให้มาขออนุญาตหัวหน้าก่อน
ครับ
นะครับ และตอนนี้ทีมที่หนึ่งพร้อมแล้วงั้นไปดูทีมที่หนึ่งทำภารกิจกันครับไปเลย นอนก่อน
เอ เอ น้องอ้อ